ค่ะสวัสดี พี่ช่างนะคะที่ตำหนักของปู่อนุชิตนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนั้นมาแต่ไม่ได้ ถ่ายพี่ช่างเลยค่ะ <chuckles>
สวัสดีค่ะ
พี่ช่างฝันว่ายังไงเนาะค่ะวันนั้นเนาะค่ะ
นั้นปู่สวง ท่าน ขี่จักรยานนะ จักรยานเก่าสมัย ไหนดีล่ะ กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเนาะใส่นู่น
ครับ
อืม
400-500 ปีแล้วแหละ
บอก
เพราะเก่าๆอ่ะนะ
ค่ะ
ปั่นมาแต่นู้น
ฝันเห็นหลวงปู่สวง
แล้วท่านก็เจาะ หลวงปู่สวง
ปั่นจักรยาน
ท่านไม่ได้ใส่เสื้อนะใส่ กางเกงขาสั้นจักรยานเก่าอ่ะ เก่าเลยแหละสมัยในสงครามโลกพูดง่ายๆนะ
อืม
แต่ท่านก็มีขี้บุหรี่นะ บุหรี่ที่ท่านจับ
คีบบุหรี่ในมืออย่างนี้บอกค่ะ
ในมือท่านยืนจับอย่างนี้ จักรยานนะแต่ข้างหนึ่งเนี่ย ท่านจะเน้นให้เราเห็น บุหรี่กับขี้บุหรี่ที่มันจะร่วงอ่ะ
อ่า
อืม
มันจะเน้นให้เรา ดูเราไปอันนั้นเอา ปริศนาเอา
ปริศนาปู่
ปริศนาปูเอา
พี่ช่างตีว่ายังไงเนาะปริศนา
แต่รู้สึกว่าท่านจะให้อยู่ แต่เราก็ <laughs> จะให้ยังไงเราก็ไม่รู้นะ มันแล้วแต่โชคลาภของเราแหละใครมีโชคลาภก็บ้านไป
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าพ่อช่างตีนี่พ่อช่างตีเป็นตัวไหนครับ
จักรยานมันต้อง7อยู่แล้วนะ
จักรยาน 7
จักรยานก็เป็น 7
เจ็ด แล้วล้อสองล้อ
ล้อ
สองล้อใช่
ใช่ไหม
ปู่เหรอคะก็ต้องตีปู่ด้วยนะว่าปู่ปั่น
ปู่เป็น
เพราะมันมีบนมีล่างมีท้าย2ตัว3ตัวอะไรแบบนี้ไงมันอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งไง
อืม
เราต้องเน้นไอ้นั้นไม่ได้ บางทีอาจจะออกหมดก็ได้
จ้ะแล้วพี่ช่างตีว่ายังไงเนาะค่ะ
ถ้าเราตีนี่ เราจะเอา เลขศูนย์ตรงกลางเลข7อยู่ตรงท้ายอ่ะ
ศูนย์ตรงกลาง
พอเลขศูนย์อ่ะ ล้อเลขศูนย์จากยานเลข7เลยใช่ไหม
207เนี่ยค่ะ ล้อ
207ก็ได้ถ้าเป็นปู่ตีเป็นเก้าไหมล่ะ
ค่ะ
ตีเป็นเก้าไหมเพราะถ้าเป็นปู่
ตีเก้าก็ได้
ใช่
ใช่
2
907
อืม
นะ
อืม
เก้างั้นแล้วแต่ อันนี้ก็แค่ ปริศนานะ
ตีปริศนา
อ่า
แสดงความ
ตี
ตี
คิดเห็นนะพูด
ปริศนาของปู่
จ้ะ
ง่ายๆ
หลวง
ตี
แสดงความ
ปู่
ปริศนาปู่
คิดเห็นเอา เราไม่ได้บอกว่าไป เพราะเราก็ไม่ใช่คนเล่นนะเนาะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขอยู่แล้วถ้
ปริศนา
เพราะทุกครั้งแหละท่านจะให้ปริศนาตลอดแหละให้ได้ทุกครั้งแต่พอเรา
าหลวงปู่สวง ค่ะ
แต่ว่าต้องเป็นปริศนา
ค่ะถ้าเราตีได้ก็คือได้
ปริศนา ได้ก็ได้
อ่า
ค่ะ
ฝันว่าปู่ปั่นจักรยาน
อย่างเก่า
มือคีบบุหรี่
ที่บุรีจริงๆท่านก็ร่างกายท่านก็ดีโดยสูง
อืม
ปู่สูงตัวสูงรูปร่างสูงบ่
รูปร่างท่านดีนะ รูปร่างสูงรูปร่างดีนะ
อ๋อ
อืม
จักรยานก็ สมัยร.5พอดีก็
ครับ
อืมนานแล้วเนาะ
พอดีพอพูดตอนเช้าให้อาจารย์ฟังอาจารย์นุชิตก็พูดเลยว่า พอดีเคยที่เคยกดแต่เก่าๆเห็น ไฟจักรยานรถเก่าๆนะ
อืม
ก็เหมือนที่เรานิมิตเห็นนั่นแหละ
อืมตรงกันเลย
ตรงกันเลยมาพูดกันต้นตรงพอดีเลยโอ้ถูกเลยล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่มันสมัยเก่าๆเขาที่กดช่วงหนึ่งที่มา
จ้ะ
ก็ว่านไป
อืม
ท่านให้โชคให้ลาภเราแหละแต่ว่าไปทางพวกเราล่ะจะ
ตีได้ไหมแค่นั้นแหละ
ตียังไงก็แล้วแต่
แต่ว่าพ่อช่างตีเป็น เอาศูนย์ไว้ตรงกลาง
ก็คิดไปตาม
เอาเจ็ดไว้ท้าย
ข้างหลัง ไปท้าย
เพราะนี้จะว่าจักรยานจะมันจะเจ็ดไง
อ่า
อืม
แต่ศูนย์เนี่ยมันจะมีล้อเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีสองล้อมันศูนย์ไป
แต่ว่าปู่ยกนิ้ว คีบบุหรี่
คีบุรี
นี่
ยกอย่างนี้
เป็นสองเนาะ
ท่านยืนจับ แบบนี้
ก็ไม่แน่
บุรี
อาจจะเป็น 207ก็ได้
แล้วก็ มันจะมีขี้บุหรี่จะร่วงด้วยผมก็ถึงคิดว่าอ้าวมันจะเหมือนกับศูนย์นะเนาะ
เนาะ <laughs> ครับ
อืม
คือแบบขี้บุหรี่ มันท่านเน้นให้เราแหละพูดง่ายๆเนาะ
ตีเป็นสองก็ได้เนาะเพราะว่าปู่
เรา
ยกนิ้วขึ้นคีบบุหรี่เนาะ
นั่นแหละ
<laughs> เป็นสองก็ได้เนาะ207
ก็คิด
907ก็ได้
อืมใช่
นี่
ประมาณนี้ แต่ว่าก็ลองดูเนาะ
ลองดู
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางครับ
เพื่อ
เพื่อ
เผื่อ
เป็นแนวทาง
เพราะเราถือว่าถ้าเราพูดไปมันก็ ท่านอยากให้เรามีเปิดอะไรให้เราใช้บ้างแบบนี้นะแต่จะให้แบบ
ตรงๆเลยไม่
ตรงๆนี่
มันก็
ตรงไม่ได้
ไม่
ให้ไปแปลอีก
ให้พวกเราไปเห็นเป็นบางคนมานี้ปั๊บพอไปนู่นก็ลืมที่นี่ละ
ให้ไป
พอลืมเยอะเอาที่นู่นเห็นไหมพอออกมาก็ถึงมาบ่นถึงที่นี่แบบนี้ไงแต่เราพูดตามที่
อืม
ตอนนั้นนะมา62นะที่ได้ อะไรของบิลวันเนี่ยมันเล็กที่บ้าน 62แต่พอไปนู้น
จ้ะแม่วิลาวัลย์เหรอ
พากันลืมนี่หมดแต่พอออกปั๊บ
<laughs>
ค่อยคิดถึง
เออแค่ค่อยคิดถึง
ค่อยจะคิดถึงคิดได้
ที่ว่า
โอ้
30ตอนนั้นอ่ะ ที่ออกที่ว่า
พี่พี่
มาขึ้นได้ 30
พี่ช่างมานานหรือยังคะถึงฝันเห็นปู่มา
นี่5 6 วัน6
มาวัด
วันนี้
5-6 วัน
5-6 วันเลยเนาะ มาคืนแรกหรือคืนสองเนาะฝัน
ขึ้นสอง
คืนที่สอง
คือได้กันเยอะเจอปู่ได้เจอปู่
หลวงปู่สวง
อืม
ไม่
หลวงปู่ไหนคะ
ปู่พรหมปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
ท่านมา
อืม ปู่ฤาษี
คืนแรกเลยนะ
อ๋อคืนแรกปู่ฤาษีมาหา
มากับปู่พรหมทั้งสองท่านจะมา
โอ้ ปู่ฤาษีปู่พรหม คืนที่สองหลวงปู่สวง
คือสองปู่สุ
หลวงปู่สวง
โอ้
คืน
คืนแรก
ฝันดี
แรกปู่ฤาษี
ฝันดีมาก
ฝันเห็นคืนแรกปู่ฤาษี
เพราะว่า มันเป็นเหมือนกันเราเคยเป็นยานลูกเคยเป็นลูกน้องเป็นลูกหลานหลวงปู่แหละ
ค่ะ
เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ย
อืม
ท่านจะดึงมาให้เห็นมา
มันก็
เหมือนปู่สวงเหมือนกันแหละท่านอาจารย์ ไม่งั้นจะดึงนี้มา ทำยังไง
จะมาให้วาดภาพเนาะ
<laughs> เนี่ย ท่านต้องการนั้นแบบไหนก็ แล้วก็ทำ
อันนี้คือทำตามความนิมิตบอกหรือว่ายังไงคะ วาด
มันเหมือนทางอาจารย์ด้วยอาจารย์ท่าน ยันยังไงก็แบบนั้นมันจะพูดตรงกันอ่ะ
อืม
พูดแต่ครั้งจะตรงกันมันก็พูดนั้นปั๊บมันจะตรงกับเนี้ย
ค่ะ
อันนี้เป็นช่างศิลป์วาดเองใช่ไหมคะ วาดเองหมดเลยนะคะ
หมด
ตรงนี้ด้วยแล้วก็ในบ้านด้วยเนาะ
ตรงนี้ด้วยฝั่งโน้นด้วยค่ะ
ที่บ้านทางนี้ได้เข้าไปดูอย่างนี้
ยังค่ะ
ยังครับ
แต่นี้เคยเข้าแล้วใช่
เพิ่งมา
เคยเข้าค่ะแต่ยังไม่ได้ถ่ายทอด
เคยเข้าช่วง
ผมมาครั้งแรก
มาครั้งแรกค่ะกับ บ่าวหน่องนะคะบ่าวหน่องมาครั้งแรกเลย
ผมมาครั้งแรกครับ
นี่ครั้งแรกนะ
ทีมงานด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
ทางโน้นนะเคยมายัง
มาด้วยกัน
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกจ้ะ
นั่งเลยนะที่ว่า
ครับ
<chuckles>
เอ๊ะไม่เคยเห็นแต่
ปู่
เหมือนมีอะไรดลใจให้มา
เหมือนมีอะไรดลใจให้มา
นั่นแหละนั่นแหละ
จริงครับผมปฏิเสธกันมาแล้วนะรอบ
สายหลวงปู่ ตอนแรกว่าใช่เนาะ
พี่เพิ่นจะมา <laughs> พี่เพิ่นจะมา
ลากันแล้วว่าจะไม่ได้มาแต่ก็มา
มีอะไรไม่รู้
สงสัยวันที่26ก็ต้องมาอีกงั้นนะ
26
26นี้พ่อปู่สวงท่านองค์ใหญ่เนาะ
อัญเชิญหลวงปู่สวงมาประดิษฐานไว้ตรงนี้องค์ใหญ่
องค์ใหญ่มากที่ท่าน
อ๋อ
วันที่26
อันนี้ต้องมาอยู่แล้วเนาะ
กี่โมง
งานค่ะ
ตอนเช้าแหละ
เพราะว่าอันนี้ของ
ตอนเช้า
ทำงานค่ะ
เราทำงานอ๋อมัน
มันโดนเสาร์อาทิตย์เนาะ
วันพุธ มันวันพุธ มัน
26ใช่ไหมครับ
26ก็
มัน
ที่ให้ช่าง
วันพุธ
วันพฤหัสหรือเปล่า
ยุทธปั้นน่ะ
วันพุธหรือเปล่า26
มันพุธไม่ใช่เหรอ
วันพฤหัสนั่นแหละ
มันพุธ
วันพุธบ่
วันพุธ
ต้องดูปฏิทิน
จำวันจำอะไรไม่ได้แล้วแอดมิน
25วันอังคาร
ก็ถึงนี้ทำเสร็จเมื่อวานปั๊บเราก็ลงสีพื้นเมื่อวาน
25วัน
ทำเสร็จ
อืม
อังคาร
ลงเลย แล้วก็ล่างวันนี้เนี่ยมาจะพรุนดินก็ต้องให้เสร็จ
ค่ะ
วันพุธ26
พอต้องให้เสร็จพอจะย้ายจากนู้นมานี่
อืม
มาทำเป็นที่รักษาตรงนี้แต่ว่า
ค่ะ
ตรงนี้จะต้องลงของพระบรมศาสดาเราอ่ะ
ครับ
จ้ะ
พระพุทธเจ้า
ค่ะ
ครับผม
พระพุทธเจ้าตรงกลางค่ะ
ค่ะที่ พี่ช่างได้พูดให้เราฟังเล่าให้เราฟังเนาะก็คือฝันเนาะ
ฝันเห็นหลวงปู่
จากความฝัน
ฝัน
สวงปั่นจักรยาน
นะคะ
ไป
ปั่นจักรยาน
มือคาบบุหรี่ มือหนีบบุหรี่ไว้โชว์
นี่
ยกให้ดูอีกยกให้ดูอีก
นี่แหละปริศนาปู่เชื่อไหม
นี่ก็เรียก
ปริศนา
แต่ว่า
ปริศนา
หลวงปู่ให้ปริศนา
พ่อช่างเพิ่นตีเป็น เอา0ไว้ตรงกลาง
ค่ะ
เอา7ไว้ท้าย
ท้าย
แล้วก็
สองไว้หน้า
2ไว้หน้า
เห็นไหมเนี่ยนี่เราเริ่มไขปริศนามันเหมือนกัน
ให้ช่วยกันตี
207
207 ก็ได้หรือสิ
ปริศนาหลวงปู่เนาะ
907 ก็
07 ก็ได้ค่ะเพราะว่าปูก็เป็นต้องเป็น9หรือไม่9 ก็8เนาะว่าไหม
ได้ ใช่ ใช่ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
มันอยู่ในนี้แหละเราก็ซื้อไม่ใช่ไปเอาตัวเดียวเราก็ต้องเสี่ยงเนาะ
ใช่
จ้ะ
ลองดูอะไร
แต่ว่า
ซ้ำ
ถ้าตีเนาะถ้าจักรยานเป็น2ล้อก็ถ้าเอามาติดกันก็เป็น8ก็ได้
ใช่
อันนะ
เนาะกลมๆ
ใช่ครับผม
ใช่เอามาติดกันก็คือ8
207
สอง
907 807 ได้ครับผม
ใช่ ค่ะ
อันนี้ถ้าพูดออกไปก็ มันปริศนานะ
จ้า
<laughs> ใช่
จ้ะ
ปริศนา
ครับผมใช่ใช่
ปริศนา
ช่างไม่ได้เสนอตรงนี้นะ
จ้ะก็
ครับผม
รู้จักว่า
เราตีปริศนานี่แหละค่ะ
จ้า
ใช่ครับผม ก็นี่แหละจะได้แปลกัน
จ้ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผมขอให้ทุก
ครับครับ
ค่ะ
คนโชคดีเนาะ
ขอให้ทุกคนโชค
ครับครับครับ
ครับผม
ดีค่
จ้ะขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ
ะ
ช่าง
พระช่าง
ขอบคุณค่ะพี่
มากๆเลยค่ะ
ครับ
ช่าง
ที่ให้แนวทางนะคะความฝันเด้อนะคะ
แนวทางนะคะ